นี่ครับจากการรีวิวคราวที่แล้วนะครับที่เราเริ่มต้นด้วย ตัวช้างพ่นน้ำนะครับระดับสี่ใบพัดแผงในตัวนะครับ แล้วก็ต่อมาด้วย น้ำพุนะครับ วันนี้ก็เลยได้ มีโอกาสได้มาลองอีกตัวหนึ่งครับตัวของ กังหันอันนี้เหมือนกันแต่เป็นตัวนี้ครับ แล้วนะครับ กังหันชุดเติมอากาศนะครับแบบแปดใบพัดของช้างพ่นน้ำนะครับมาถึงก็โอ้ขนส่งมาเรียบร้อยดีมากเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกันแต่
ก็คงจะประกอบข้างบนนี้ก่อน
มีแปดใบพัดก็จริงใช้กำลังของมอเตอร์ที่สูงขึ้นนะครับแต่ตัวแผงเนี่ยก็ยังใช้แค่แผงเดียวเนี่ย โอเคครับก็สวัสดีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาประกอบนะครับชุดกังหันเติมอากาศแบบแปดใบพัด นะครับ
ก็เดี๋ยวมาประกอบให้ดูนะฮะของเนี่ยผมขนบางส่วนมาแล้ว
แล้วนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นใบพัดนะครับ ส่วนที่เป็นตัวเมนนะครับ แล้วก็ ตัวเชื่อมต่อต่างๆนะครับ สายนะฮะ เดี๋ยว ผมจะไปเอาตัวผมบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมขนมาด้วยตัวผมเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูว่าตัวอื่นๆเนี่ยผมเอาลงมายังไงนะฮะ
ใช้คนเดียวเลยในการขนนะฮะ น้ำหนักไม่ได้เยอะมาก แค่นี้ แล้วเดี๋ยวผมมาประกอบวางเรียงแล้วผมถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนึง อุปกรณ์ที่ผมมีอ่ะคือไขควงตัวเดียว แล้วดูตรงนี้ครับนี่ครับ รูที่เจาะมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันง่ายมากเล็งรูให้ตรงกันนะครับ ทุ่นหนึ่งใส่สองอัน จบ มาเริ่มใส่กันครับ ใส่ตัวริมก่อน จะได้เป็นตัวยึดตัวผมก็จัดการ ไล่ขันให้มันแน่นทุกอันฮะผมไม่ใส่ผมชอบโยนทิ้งผมไม่รู้ประโยชน์มันแต่จริงๆแล้วตัวนี้มีประโยชน์มาก เวลาที่มีแรงสั่นสะเทือนนะฮะเวลาที่มีแรงสั่นสะเทือนเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ มันแอบสอบแรง สั่นนะฮะมันทำให้น็อตไม่คลาย นะครับเอาด้ามมันนะครับ งัดอันนี้ออก นะครับ งัดตัวนี้ออกเพื่อทาจาระบีนะครับ ง่ายครับอันนี้จริงๆร้านเขาก็ทามาให้แล้วแต่ผมขอแค่เช็คเท่านั้นเองครับ ซึ่งสำคัญมากเลยนะครับอันนี้คือหัวใจเลย นะครับ ประกอบใบพัดครับ ใบพัดจะมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็แกน จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ แกนเนี่ย จะมีน็อตอยู่สองตัวนะฮะ ไว้ใส่เข้ากับ ตัวหัวหมุนนะฮะ แต่ผมอะประกอบมา สองสาม อันละ ผมเลยมีเคล็ดลับนะครับ ผมใช้วิธีว่าหลังจากที่เราอัดจาระบีเพิ่มเติมนะฮะ เช็คจาระบีเรียบร้อยนะครับ ผมจะเอาแกนใส่ไปเลยนะครับ กับระยะจริงนะฮะที่ผมประกอบไปแล้วนะครับ แล้วผมจะเอา แกนเนี่ย ใส่ข้างหนึ่งก่อนตามระยะที่ผมต้องการ คำนวณเรื่องสมดุลที่ดีๆนะฮะผมใช้วิธีนี้ครับ ผมใส่มาตาม ระยะที่ผมต้องการใส่ไปข้างเดียวก่อนนะครับ พอได้ระยะที่เขาต้องการปั๊บเนี่ยผมใช้อย่างนี้เลยครับ ปากกาขีดข้างเดียวนะครับ ปากกาขีดมุมที่ผมต้องการนะครับแล้วผมก็ค่อยถอดออกมาแล้วก็เอาไปก๊อปปี้กับอีกแกนอีกข้างหนึ่ง
วางคู่กันแล้วผมก็เขียนเลยครับ
เดี๋ยวผมจะต่อเพื่อทดสอบทิศทางการหมุนก่อนนะครับเพราะทิศทางการหมุนสำคัญ เปิดลองเทสหนึ่งด้านแล้วครับไขแน่นหนึ่งด้านนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปร้อยนะฮะ ประกอบเมื่อเช้าใช้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับผมก็เดินระบบไฟตอนนี้ผมต่อ สายไฟมาแล้วนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกนะฮะผมก็เลยต่อสลิงไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาที่อย่างที่บอกว่ามันไม่ควรที่จะให้ตอกหมุดไปกับตัวเครื่องเพราะมันมีความสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะฮะก็ใช้สลิงนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาลงน้ำเลย นะครับ จริงๆผมอยากจะให้เห็นเลยว่า คนเดียวเนี่ยทำได้หมดเลย นะครับก็เข็นลงน้ำไปดื้อๆอย่างนี้เลยฮะ โอ เค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะ ผมลงติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหาหลักยึดดีๆแค่นี้มองเห็นแสงแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ ตัวสามสิบวัตต์ยังทำงานแปดใบพัดได้ขนาดนี้เดี๋ยวตรงในช่วงที่เป็นข้อมูลนะฮะผมจะเอาข้อมูลมาวัดค่าของออกซิเจนในน้ำหลังจากที่ใส่ตรงนี้ไปกับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ลองดูกันฮะวันนี้ก็แค่นี้ก่อน ตอนนี้ครับ สิบโมงครึ่งนะครับเที่ยงวันครับ